าย
ผมดาบตำรวจเจริญเหล่าเพิ่ม ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางปะกงสายลับก็มาแจ้งมียาเสพติดไปบ้านเป้าหมาย
คุณตำรวจได้รับรายงานจากสายว่าบ้านเนี้ยมียาเสพติดครับกำลังจะเข้าค้น
เฮ้ยไอ้คนเขาเหรอโอ้ยออกมาได้3 เดือนแล้วพี่
เอานั่นเจอโจทย์เก่าเคยติดคุกครับมีประวัติโดนจับคดียาเสพติดกันมา
เอาเหรอเป็นไงสบายดีไหมสบายดีเอาแล้วไปยุ่งกับยาเสพติดอีกหรือเปล่าโอ้ยไม่ยุ่งแล้วพี่
เฮ้ยทีวีลั่นเลยจะตะโกนแข่งกันไปทำไม ดูสิตะโกนเลยด้วยเอาเว้ยเบาหน่อย
โอ้โหคุยกันเรื่องเจ็บคอแล้วเนี่ยผมไม่เก็บไปแล้วเนี่ยเฮ้ย จะตะโกนเสียงดังกันทำไมก็หลีเสียงทีวีลงสิ เออหลานไหนวะ
เบาเสียงก็แค่นี้แหละอ้าวเฮ้ยอันไหนอะ
เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เอาเฮ้ยแล้วมันอันไหนอ่ะอันนี้ เฮ้ย
ไอ้บ้าไม่บอกแต่แรกแล้วครับว่าต้องกดที่ทีวีให้เขากดรีโมทซะตั้งนาน
เอ็งมีรีโมทไปทำไมจ้า
เสียหมดพี่
เสียหมด พี่ถ่ายหมดเปล่า
ไม่หมดนะพี่
เอามาเดี๋ยวดูให้
ไม่เอ้ยพี่ฟัง
เฮ้ย น้ำมันยาบ้านี่
โอ้โห ละเอียดเลยผ่านเฮ้ยไม่ใช่ยาบ้าครับเอาเฮ้ยมันซ่อนยาบ้าไว้ในรีโมทมีหน้าละกดนิ้วกุดก็ไม่ติด
เออว่ะเฮ้ยมาได้ไงเนี่ยโอ้โหทำไมมาเนี่ยเดียวเนาะ
เหรอ
พ่อลืมมาสิ
ลืมอะไร
มันไม่มีอันนี้อันเดียวมีทุกอันเลย อันนี้ก็มี
นั่นไงไอ้ลูกรักเอาพ่อซะแล้ว
จะทำอะไรเนี่ยจะฆ่าลูกแกอยู่เลย ไอ้งามไส้ บอกพี่ตั้งหลายแค่เดียวก็ บอกชีวิตละไอ้ อย่าอยู่เลย
เฮ้ยอย่าให้มันฆ่านะเด็กอะเด็กเด็กเด็กดีด้วยหายาบ้าเก่งเก่งเลี้ยงเอาไว้ทำงานแทนหมาตำรวจเลยครับเก่งกว่าอีก
ลูกชายเขาก็เลยบอกเนี่ยพ่อหนูไว้ตรงนี้ ช่องใส่ถ่านรีโมท
ขอขอบคุณดาบตำรวจเจริญเหลาเพิ่มผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสภ.บางปะกงเจ้าของเรื่องยาบ้าในรีโมท